ป้อง วันนี้หมอนัดเธอไปเอายาความดันเบาหวานที่โรงพยาบาลบ่ใจ้กา
เออ แต่วันนี้หมอนัดเธอ อย่าบ่ไปเนาะ
ไปหยัง ยาโฮงบาลมีเป๋นปุ๊กเป๋นก๋อง กิ๋นนี่ดีกว่า เหล้าจ๋า โอ้ เฮาก็มีเบียร์ที่รักจ๋า
เออ แต่
ยังแข็งแรงอยู่เลย ยาเยอะบ่ต้องกิ๋นเนอะ มา ชนแก้วก่อนเนาะ มา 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 มา
เอา ชนแก้ว
ชนแก้ว
ไปหาหมอก็เมิน
ไปหา
ไปหาหมอก็เมินเนาะ
บ่ต้องไป ไปลองแต่เมินตรวจกำเดียวบ่ได้นะ
เออ แต่
ยาเยอะนี่บ่ต้องกิ๋นสักอย่างนะ เอาขว้างไปเหีย
เออ กิ๋นนี่ดีกว่า
กิ๋นนี่ดีกว่าปะ
เอาทุกคน
ทุกคนช
นแก้ว
วันนี้บรรยากาศมันดีเนาะ
แต่
บรรยากาศเย็น
โอ้ ผ่อนคลายสบายใจ๋
โอ้ เป๋นหยัง
เป๋นหยัง เป๋นหยัง
เป๋นหยังเนี่ย
เป๋นหยังเนี่ย
เป๋นตะคริว ยาดมมีไหน ยาดม เอายาดมมา
ยาดม ใจ๋ดีๆ ไว้ ใจ๋ดีๆ ไว้ ใจ๋ดีๆ ไว้ นวดแล้ว นวดแล้ว เกี่ยวกิ๋นกะหา ไหนหาคน มีคนช่วยก่อ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ใครอยู่แถวนี้ก่อน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ใครอยู่แถวนี้ก่อน ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เป๋นหยัง เป๋นจะอี้เจ้า
เป๋นหยัง
โอ้ อาก๋านจะอี้ ปากเบี้ยว อู้บ่ออก แขนยกบ่ขึ้น มันคืออาก๋านโรคหลอดเลือดสมอง
โอ้ อันก๋านโรคหลอดเลือดสมองนั่นจะต้องยังไงเจ้าน้อง
ต้องฮีบนำส่งโรงพยาบาล
โอ้ ป้า อันเฮาไปโฮงบาลเลยบ่ป้า
บ่เป๋นหยังเจ้า โทรสายด่วน 1669 ได้เลยเจ้า
โอ้ อันก๋า อ๋อ โทร โทร
เจ้า
ฮัลโหลเจ้า
ใจ๋ดีๆ
รถโรงพยาบาลก่อเจ้า
ใจ๋ดีๆ เน่อตั๋ว เดี๋ยวเฮามากิ๋นเหล้าตวยกั๋น
แขนขาอ่อนแฮง ปากเบี้ยว อู้บ่ชัด ฮีบนำรถโรงพยาบาลมาฮับกำเจ้า
ใจ๋ดีๆ ไว้เน่อ ใจ๋ดีๆ ไว้เน่อ ใจ๋ดีๆ ไว้
ป้าใจ๋ดีๆ เน่อ รถก่ำลังจะมาแล้ว โทรแล้ว
เน่อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณป้อมนะ ขออนุญาตนะคะ วันนี้อาการคุณป้อมเป็นยังไงบ้างคะ คุณป้อมรู้สึกดีขึ้นหลังจากเข้าโปรแกรมกายภาพเหรอคะค่ะเดี๋ยวพยาบาลขอลองทดสอบร่างกายหน่อยนะคะคุณป้อมลองยกแขนทั้งสองข้างขึ้นหน่อยนะคะ
ยกลูกยก
ค่ะแล้วลองต้านแรงกับพยาบาลหน่อยนะคะลองกดแขนข้างนี้ลงค่ะ ค่ะขอลองอีกข้างหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วขาทั้งสองข้างคุณป้อมรู้สึกมีแรงเพิ่มขึ้นไหมคะ
ยกขาลูก
ค่ะลองยกขาทั้งสองข้างค่ะ อ๋อขอลองข้างนี้กดลงมาหน่อยค่ะ ค่ะขอลองข้างนี้หน่อยนะคะ ค่ะแล้วเรื่องมุมปากตกของคุณป้อมดีขึ้นไหมคะ ค่ะคุณป้อมลองยิ้มยิงฟันให้พยาบาลหน่อยค่ะ ค่ะคุณป้อมรู้สึกดีขึ้นหลังจากเข้าโปรแกรมแล้วใช่ไหมคะ
คุณพยาบาลเจ้าอันลูกเจ้าเป็นอะไรอย่างก็เจ้านี่
ค่ะที่คุณป้อมเป็นนะคะคือโรคหลอดเลือดสมองค่ะคุณป้าค่ะโรคหลอดเลือดสมองนะคะมี2ชนิดค่ะได้แก่ชนิดตีบและชนิดแตกซึ่งที่คุณป้อมเป็นนะคะเป็นในชนิดตีบค่ะซึ่งพบมากถึง 80% เลยค่ะ
อ๋อแล้วสาเหตุลูกเจ้า
ค่ะสาเหตุการเกิดโรคหลอดเลือดสมองนะคะได้แก่อายุค่ะ2คือโรคประจำตัวค่ะซึ่งคุณป้อมนะคะมีโรคประจำตัวคือโรคความดันโลหิตสูงและระดับไขมันในเลือดสูงค่ะและคุณป้อมยังมีพฤติกรรมการสูบบุหรี่และการดื่มแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
โอ้ แต่นะลูก ต้องยังเรายังมันเบียร์แล้วเนี่ย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณหมอเนี่ยจะให้คุณป้อมเนี่ยกลับบ้านได้แล้วนะคะ
เกิดว่าเมื่อบ้านน่ะเจ้าจะต้องญาตัวจะได้เจ้าเนี่ยจะต้องดูแลลูกจะได้เจ้า
ค่ะอย่างแรกนะคะการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการกลับเป็นซ้ำของโรคหลอดเลือดสมองนะคะได้แก่หนึ่งคือการควบคุมโรคประจำตัวค่ะสำหรับคุณป้อมนะคะควรควบคุมระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะและคุณป้อมก็ควรจะงดการสูบบุหรี่และงดการดื่มแอลกอฮอล์ด้วยค่ะและคุณป้อมควรจะออกกำลังกายเป็นประจำนะคะโดยออกกำลังกาย3 วัน 3-5 วันต่อสัปดาห์ค่ะแล้วก็ในการออกกำลังกายเนี่ยควรจะออกกำลังกายครั้งละ30นาทีขึ้นไปนะคะคุณป้อมควรจะเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับตัวโรคนะคะโดยการลดหวานมันเค็มแล้วก็เน้นผักและผลไม้ค่ะหลังจากนั้นคุณป้อมควรจะมาพบแพทย์ตามนัดค่ะหากพบมีอาการผิดปกติเนี่ยสามารถโทร1669ได้ค่ะ
โอ้น่ะลูกกลับไปบ้านเนี่ยเราจะต้องกินยาให้สม่ำเสมอนะลูกเนอะแล้วก็ พฤติกรรมกินเหล้ากินเบียร์ของลูกเนี่ยก็ต้องยั้งด้วยนะลูกเนอะ เจ้าจะได้หายระบบบ่เป็นซ้ำมันนะลูกเนอะ
เจ้า เจ้า น้องบ่กินแล้วเจ้าเหล้าจ๋าเบียร์ที่รักเจ้า
เออเจ้าขอบคุณพยาบาลมากๆนะเจ้าที่ให้ความรู้นะเจ้า
ค่ะ
โรคหลอดเลือดสมองสามารถป้องกันได้ด้วยการควบคุมปัจจัยเสี่ยง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ มาตรวจตามนัด รับประทานยาสม่ำเสมอ ด้วยความห่วงใยจากหอผู้ป่วยอายุรกรรมประสาท Fighting Stroke.
อันนี้เป็นอาการโรคหลอดเลือดสมอง
โอ้ย กาแล้วต้องเยียะใดเจ้า
ต้องเอาไปบ้านหรือว่าต้องไปโรงพยาบาล
ไปหาหมอ ไปจ้วยตั๋วเองเยียะใดดี
ไปโรง นำส่งโรง อุ๊ย น้องจ๋ำบทบ่ได้